ผมเชื่ออย่างหมดหัวใจเลยว่าทุกคนในที่นี้เนี่ยที่ติดตามวงการ Esports หรือคนนอกที่ได้มองเข้ามานั้น จะต้องเจอกับการ PR ของการแข่งขัน Esports ไม่ว่าจะเป็นบัวของการแข่งขัน League of Legends ที่จัดการแข่งขันแบบยิ่งใหญ่แทบจะในทุกปีแบบโคตรจัดเต็มสมกับเป็นค่ายบันเทิงที่เกินหน้าเกินตาการทำเกมอย่างเดียว หรือการแข่งขัน TI ในการแข่งขัน Dota 2ที่ก็ยิ่งใหญ่เป็นตำนานไม่แพ้กันทว่าในทุกทัวร์หรือทุกการแข่งขันนั้น ย่อมไม่มีทางที่มันจะสวยงามแบบนั้นได้ตลอดเวลาเช่นกัน เพราะเมื่อมีด้านที่ดี นั่นก็หมายถึงมันจะต้องมีด้านที่ตรงข้ามอยู่ด้วย ซึ่งนั่นจึงเป็นที่มาของคอนเทนต์เราในวันนี้ เพื่อให้บรรดานักแข่งทั้งหลายได้เตรียมตัวว่า ใช่ว่าทุกทัวร์นาเมนต์ที่จัดจะอลังการงานสร้างเสมอไปนะครับ เพราะมันยังมีทัวร์ที่จัดได้ห่วยแตกบรมมากๆ เอาล่ะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอเชิญทุกคนไปพบกับ 7 ทัวร์นาเมนต์ที่จัดได้แย่เหลือรับประทานกันเลยดีกว่าครับ ลด 17%โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel 72 ตอนนี้ จากราคา 1,148 บาท เหลือเพียง 950 นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ 15 แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า 30 รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มจากรายการทัวร์แรกที่ห่วยขั้นเทพกันเลยดีกว่า ซึ่งรายการนี้เนี่ยก็ตกเป็นของ Major All Star 2015 ของการแข่งขัน Esports ของเกม Dota 2 กันครับ ซึ่งในการแข่งขันนี้เนี่ยจัดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ซึ่งแน่นอนล่ะครับว่ารายการนี้เป็นการรวมตัวของดาวตัวโหดในเกม Dota 2 เพื่อมาเข้าแข่งขันกันและชิงเงินรางวัลรวมกว่า 100,000 เหรียญหรือตกเป็นเงินก็ประมาณ 3 ล้านบาทด้วยกัน แน่นอนใครๆก็คาดหวังว่าจะได้เห็นเกมที่ดูเดือด production สุดเทพให้สมกับการรอคอยของบรรดาผู้ชมชาวมาเลเซียสักหน่อยทว่าความเป็นจริงกลับไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าเพียงแค่นักแข่งไปถึง ก็ต้องพบกับความพินาศของการบริหารจัดการเวลาที่ทำเอาเกมแรกนั้นต้อง delay ไปกว่า 5 ชั่วโมงด้วยกันไหนจะอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่เข้าขั้นห่วยแตกเลยล่ะครับ รวมไปถึงที่จัดงานที่ค่อนข้างสกปรก และไม่สมประกอบอีกด้วย เคยมีนักแข่งเขาทวิตว่าห้องสกปรกมาก และก็มีแมลงสาบอีกด้วย ในด้านของผู้ที่เป็น caster หรือนักพากย์บ้างก็เจอคอมดับใช้การไม่ได้ เละเทะกันเต็มไปหมด จนทำให้การถ่ายทอดสดบางภาษาทำไม่ได้อีกด้วย โชคดีที่ว่าในท้ายที่สุดทีมที่ได้แชมป์อย่าง Invictus Gaming ยังได้เงินรางวัลครบนะครับ ครบจริงๆ แต่ก็ใช้เวลาถึง2ปีเลยทีเดียว นับว่าสวรรค์ยังมีตาอยู่บ้างล่ะครับ ไม่อย่างนั้นโดนเชิดแน่ๆ เอาล่ะครับ การแข่งขันทัวร์แรกที่ห่วย นับได้ว่าเป็นแค่น้ำจิ้มจริงๆ เพราะของจริงกำลังจะเริ่มต่อจากนี้แล้วล่ะครับ โดยทัวร์สุดห่วยที่ 2 ของเรานั้นก็คือ World Cyber Arena 2015 ที่จัดขึ้นณประเทศจีน ซึ่งรายการนี้เนี่ยก็เป็นอีกการแข่งขันที่ทำให้นักแข่ง Dota 2หลายๆคนนึกย้อนไปถึงก็ต้องขยะแขยงมากเลยล่ะครับ เพราะทัวร์ดังกล่าวถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยโม้ว่ามันเป็นการแข่งขันที่อลังการงานสร้าง แถมยังมีผู้ร่วมจัดโดยรัฐบาลของเมืองยินฉวน ในจีนเป็นผู้สนับสนุนอีกด้วยนะและยังมีการคัดผู้เล่นจากทุกสารทิศมาร่วมการแข่งขันนี้ แน่นอนว่าทีมดังต่างประเทศต่างตบเท้าเข้ามามากมายในการนี้ด้วยเช่นกันทว่าเมื่อพวกเขามาถึงนั้นแทนที่จะพบกับการจัดการบริหารที่ดี กลับได้รับการต้อนรับอย่างหนาวเหน็บด้วยอากาศติดลบของที่จัดการแข่งขัน ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่ารถที่ไปรับส่งดันไม่มีฮีเตอร์ซะอย่างนั้น แถมพอไปถึงงานอาหารก็แย่ บริการก็ไม่ดีอย่างที่คิด เก้าอี้ก็เป็นพลาสติกโง่ๆ แถมบางคนยังบอกว่า ตัวของเขาถูกโกงจากทีมตรงข้าม เพราะอะไรนะหรอ ก็เป็นเพราะว่าการแข่งขันนั้นมันออกแบบมาให้นั่งตรงข้าม ไม่มีห้องหรือว่ากระจกกั้นทำให้ได้ยินการคุยกันในทีมนั่นเองล่ะครับ เรียกได้ว่าปวดหัวกันสุดๆไปเลยล่ะครับ กับทัวร์เจ้าปัญหานี้ อันดับต่อไปก็คือทัวร์ที่ 3 ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าทัวร์ที่ยิ่งใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้เมเจอร์ในการแข่งขัน Esports เกม Dota 2 นั้นก็จะขึ้นมาติดอันดับกับเขาด้วยเช่นกัน ทัวร์ระดับที่มีเงินรางวัล 3 ล้านดอลลาร์หรือตกเป็นเงินก็ประมาณ 30 ล้านบาท แต่ดันมาอยู่ใน list นี้ได้เนี่ยมันต้องมีอะไรที่มากมายอย่างแน่นอนล่ะครับ โดยไม่ต้องพูดนานก็น่าจะรู้กันดีว่าทัวร์ระดับเมเจอร์ของ Dota 2 มีความสำคัญอย่างมาก และแน่นอนมันย่อมมีแต่ทีมใหญ่ๆมาเข้าแข่งขันแทบทั้งสิ้นทว่าการจัดการแข่งขันกลับห่วยแตกมากๆในเรื่องของ production ที่มีความผิดพลาดหน้ากล้องให้เห็นอยู่หลายต่อหลายครั้งด้วยกัน สถานที่พักก็ไม่ได้ดีมาก จนบรรดา pro player ทั้งหลายต่างบ่นกันระงม แต่อย่างน้อยแม้งานจะทุลักทุเลแต่ก็ผ่านไปได้จนจบงานทว่าความซวยของนักแข่งและทีมงานนั้นยังไม่จบเมื่อพวกเขาโดนพนักงานโรงแรมงัดห้อง จนโดนขโมยของไปมากมายหลายชิ้นด้วยกัน ซึ่งสุดท้ายตำรวจก็ไม่สามารถช่วยอะไรพวกเขาได้มากนัก และแน่นอนว่าพวกเขาก็ไม่เคยได้ของเหล่านั้นกลับคืนมาอีกเลย อันดับที่ 4 ของเรานั้นก็ยังอยู่ในจีนกันอีกครั้ง อะไรทัวร์จากจีนเนี่ยมันจะติดโพเยอะขนาดนี้กันนะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพิเศษหน่อย เพราะว่าพวกเขาไม่ได้จัดบนจีนแผ่นดินใหญ่ต่อไปแล้ว แต่ beyond ไปอีกขั้นด้วยไอเดียสุดบรรเจิด โดยไปจัดการแข่งขันบนเรือสำราญแทนนั่นเองล่ะครับ หากใครที่ตามวงการช่วงนี้เนี่ยจะได้ยินแว่วๆว่าอยากให้ TI ครั้งต่อไปจัดบนเรือถูกไหมล่ะครับ แต่หากมองดูอดีตจากทัวร์นี้แล้ว พวกคุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าทัวร์นี้เนี่ยมีชื่อว่านันยางครูซคลับ 2016 ซึ่งเป็นทัวร์ที่เกิดหลังจากการแข่งขันเซี่ยงไฮ้เมเจอร์นั่นเอง โดยทางผู้จัดอยากได้ความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร จึงไปจัดการแข่งขันบนเรือที่มีชื่อว่า Sapphire Princess โดยเคลมเอาไว้ว่าจะใช้สัญญาณดาวเทียม เพื่อให้ได้สัญญาณที่ดีทั้งในการเล่นและก็ถ่ายทอดสดอีกด้วยถ้าว่าพวกคุณคิดว่าอย่างไรล่ะครับ แน่นอนมันไม่เป็นอย่างที่พวกเขาหวังไว้เลยสักนิดเพราะสุดท้ายเน็ตก็ล่มและ delay เป็นชั่วโมงชั่วโมงจนต้องพักการแข่งขันกันเลยทีเดียว และเกิดปัญหาอื่นตามมาเพียบเลยล่ะครับ ดังนั้นแล้ว TI ที่จะถึงผมว่าจัดบนบกก่อนดีกว่านะครับ หรือถ้าใครที่เชื่อว่าเฮ้ยนี่มันยุคไหนแล้ว เทคโนโลยีก็พัฒนาไปเยอะ ลองเอา Starlink ของป๋าอีลอน มัสก์มาใช้ดูมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ เพื่อนๆคิดอย่างไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับเฮ้อแค่เห็นแต่ละทัวร์ผมก็เหนื่อยแล้วเนี่ย แต่เชื่อหรือไม่ครับว่ามันยังมีที่ beyond ไปกว่านั้นอีกมาก แต่รอบนี้หลุดพ้นมาจากพี่จีนแล้วนะครับ เพราะมันมีความชิบหายมากกว่านั้นอีก และแน่นอนมันเกิดขึ้นในดินแดนชมพูทวีปอย่างอินเดียล่ะครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์ที่มีชื่อว่า India Gaming Carnival 2012 จะเรียกได้ว่าเป็นทัวร์นาเมนต์แรกๆของช่วงต้น Esports เลยก็ว่าได้ ซึ่งพวกเขามีการปล่อยวิดีโอที่เคลมว่าตัวเองจะจัดการแข่งขัน Esports ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินเดียประจำปีขึ้นมา ซึ่งจะมีหลายการแข่งขันด้วยกันที่ถูกจัดขึ้น รวมถึงเห็นแวบๆด้วยว่าในโฆษณามีทีมไทยไปแข่งด้วยอย่างทีม MITH ซึ่งสุดท้ายไม่รู้ว่าได้ไปแข่งหรือไม่ทว่าการแข่งขันที่เคลมว่าดีที่สุดใหญ่ที่สุด ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นมาแล้วว่าตอนจบเป็นอย่างไร และนั่นแหละครับทัวร์ IGC 2012 ก็พินาศพอกันเพราะสถานที่จัดก็เป็นเหมือนกับโกดังห่วยๆอันนึง เก้าอี้ไม้คอมเก่าๆกากาซ้ำร้ายระหว่างการแข่งขันนั่นเอง พวกเขาก็โดนเจ้าที่ตัดไฟไล่อีกด้วย บางทีมก็โดนขโมยอุปกรณ์อีกด้วย และปิดท้ายอย่างเจ็บแสบ โดยการที่ผู้จัดการแข่งขันกลับเชิดหนีไป และเป็น scam จัดงานขึ้นมาอีกด้วย เรียกได้เลยว่าหลอกต้มกันเต็มๆเลยล่ะครับ อันดับต่อมานั้นหลายๆคนโดยเฉพาะสื่อนอกเนี่ยยกให้มันเป็นการแข่งขันที่ห่วยที่สุดตลอดกาลในหน้าประวัติศาสตร์ Esports เลยทีเดียว นั่นคือการแข่งขัน Gaming Paradise ที่จัดขึ้นในปี 2015 ซึ่งเป็นการแข่งขันเกม CSGO และก็ Dota 2 ซึ่งจะบอกได้ว่าชื่อการแข่งขันนั้นตรงกันข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเลยแหละครับ เพราะมันเหมือนโคตรจะตกนรกสำหรับคนที่ไปแข่งขันเลยทีเดียว ผู้จัดงานนั้นก็ไม่ได้มีความสามารถจริงๆ เป็นเพียงแค่กลุ่มคนที่เป็น software engineer เท่านั้น พอนักกีฬามาถึงก็ต้องรอรถบัสถึงตี 3แย่กว่านั้นก็คือพวกเขาไม่มีคอมในการแข่งขันด้วย เพราะว่าต้องขน PC มาจากที่ต่างประเทศ รถขนที่ตกลงไว้แล้วเนี่ยดันได้แค่คันเดียว ซึ่งจุของไม่พอ และพวกเขาให้เลือกว่าจะเอาจอมอนิเตอร์หรือว่าเครื่อง PC ซึ่งไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร พวกเขาถึงเลือกเอาจอมาอย่างเดียวซะอย่างนั้น แล้วมันจะแข่งยังไงล่ะวะ โชคอย่างดีที่ว่าแม้พวกเขาจะไม่มี PC แต่ก็ไปยืมเครื่องขุดจากนักขุดบิตคอยน์ที่ตอนนั้นยังใช้ PC ทำได้ มาใช้ต่อแทนแบบเงอะงะทว่าเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น ทุกอย่างก็พินาศกว่าเดิมด้วยคุณภาพของการแข่งขัน และการจัดการที่ต่ำต้อยมากๆ จนภาพกระตุกจนสุดท้ายต้องยกเลิกการแข่งขัน Dota 2ออกไป เพราะแค่ CSGO ของพวกเขาก็จัดกันชิบหายแล้ว แย่กว่านั้นก็คือพวกนักกีฬาการแข่งขันไม่ได้เงินรางวัลแถมยังโดนยึดพาสปอร์ตและซ้ำร้ายเจ้าของงานยังไม่มีปัญญาจ่ายค่าอาหาร หรือแม้แต่ค่าห้องพักเลยด้วยซ้ำไป แน่นอนผลท้ายก็คือเจ้าของทัวร์นาเมนต์ล้มละลายและหายไปในที่สุด เอาล่ะครับ เรามาถึงเหตุการณ์สุดท้ายกันแล้ว ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เดือดไม่แพ้กันเลยทีเดียว และเพิ่งจะเกิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองล่ะครับ อย่างรายการ IESF 2019 ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าขนาดเกาหลีใต้เองก็ยังมีการจัดการแข่งขันที่ห่วยจนคนแข่งเอือมระอาเลยทีเดียว โดยการแข่งขันนี้ก็โม้ไว้เยอะมากว่าจะเป็นการจัดการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ มีแข่งตั้งแต่ Dota 2 PES 2020 Tekken 7 ภาพที่ทุกคนเห็นคือจัดในฮอลล์ใหญ่ๆ มีกองเชียร์เต็มไปหมดทว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นกลับจัดอยู่เพียงแค่ในร้าน PC Bang หรืออินเทอร์เน็ตคาเฟ่เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม ความร้ายแรงของทัวร์นี้เนี่ยก็คือมันไม่มีอาหารและน้ำใดทั้งสิ้น ทัวร์ก็เปลี่ยนที่จัดไปมา จนนักแข่งงงกันไปไก่ตาแตกว่าสรุปแล้วเนี่ยพวกเอ็งจะจัดกันที่ไหนวะ ซึ่งสุดท้ายมีบางทีถึงกับต้องถอนตัวไป เพราะรับไม่ได้กับทัวร์กะโหลกกะลาอันนี้เลยทีเดียว และได้มีคนสาธยายความชิบหายของการแข่งขันนี้ไว้ด้วยว่า อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์โคตรจะล้าสมัย โดยมีจอภาพแค่ 50 เฮิรตซ์ระบบประมวลผล processor Intel Pentium หรือก็คือคุณภาพที่ต่ำที่สุด การจัดการแข่งขันในร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ทั่วไป ซึ่งมีโต๊ะตัวเล็กๆที่ใช้ในการแข่งขัน เล็กขนาดที่ว่าไม่สามารถวางแผ่นรองเมาส์เพิ่มได้สำหรับเกม Dota 2 นั้นไม่มีการติดตั้งใดๆ ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดต้องดาวน์โหลดกันเอง ย้ำว่าแม้แต่เกมนั้นก็ยังไม่มีลงให้เลยด้วยซ้ำ ในระหว่างการแข่งขันเกิดการล่มของตัวเกมหลายครั้ง ตลอดการแข่งขันไม่มีทีมงานคนใด สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ทีมงานไม่ได้เตรียมพร้อมให้ผู้แข่งขันทั้ง 5 สื่อสารกับผู้จัดการทีมในระหว่างการแข่งขัน ทีมรัสเซียไม่สามารถหาสถานที่จัดงานได้ เพราะสถานที่ถูกเปลี่ยนบ่อยครั้ง จนต้องอาศัยทีมไทยในการเข้าร่วมการแข่งขัน ไร้การดูแลอำนวยความสะดวกใดๆแม้กระทั่งอาหารและเครื่องดื่ม เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยล่ะครับ กับทัวร์ที่ผ่านมา ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นน่าจะเห็นแล้วว่า ในโลกของ Esports มันไม่ได้มีทัวร์แบบอลังการงานสร้าง แบบที่หลายคนคิดกัน มันยังมีทัวร์นาเมนต์ประเภทแบบนี้อยู่เยอะ ทั้งจัดห่วย หลอกเอาเงิน เชิดหนีทิ้งปัญหา และอื่นอีกมากมาย ซึ่งเราก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็น และรู้เท่าทันพวกทัวร์แบบนี้นะครับ และเพื่อนๆ คิดว่าทัวร์ไหนแย่ที่สุดในบรรดาทั้งหมด หรือคิดว่ามีอีกก็คอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เลยนะครับเพื่อพวกเราจะได้ทำใน part ที่ 2 ต่อไปสำหรับวันนี้เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ ฝากช่วยกดไลค์คลิปนี้ sub ช่อง Bangkok Esports กันสักนิด จะเป็นพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ